เฮ้ยจองตัวใหญ่เลยนะลิน น้อง ณลินจองตัวใหญ่เลยไหม
Daddy, the blue one's for you.
อาหารพ่อบ้านมื้อนี้ค่ะพ่อบ้านเฮ็ดกับข้าวแลงนี่ค่ะ ด้วย กุ้ง lobster ค่ะ กุ้ง lobster กับอ่าข้าวโพดลวกเนาะค่ะเนาะข้าวโพดต้มเดี๋ยวปางก็จะต้ม อันนี้พ่อบ้าน
This one.
เฮ้ยจองตัวใหญ่เลยนะลิน น้อง ณลินจองตัวใหญ่เลยไหม
Daddy, the blue one's for you. Daddy, the blue one's all for yourself.
กับข้าวโพดค่ะแล้วก็อืม ข้าวโพด lobster แล้วก็มีมักอ่า macaroni and cheese เนาะค่ะเนาะปางก็เฮ็ด macaroni and cheese ให้ ฝรั่งนำเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะ macaroni and cheese ข้าวโพดแล้วก็อืม lobster ค่ะพี่น้องค่ะ lobster ก็ได้สุกแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางก็ขอตัวไปนั่งแกะกินกุ้งก่อนเนาะค่ะเนาะไปก่อนค่ะ หลังจากกันเดินเล่น กับแม่บ้านน้องณลินแล้ว เวลาอาหารเย็นปางกะย่างเนื้อสเต็กมันบ่คะพี่น้องค่ะ เห็นบ่คะ พ่อบ้านชอบ very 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 อ่า medium เนาะค่ะเนาะ medium well เนาะ เฮ้ยควันขโมงเลยค่ะพี่น้องน้ำมันหยดติ้งติ้งเลยควันขโมง อ่ะไปแล้วช่วงเช้าๆปางชอบเฮ็ดให้น้องณลินกินค่ะ ไข่แซนด์วิชตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปางจะขอกลับด้านแป๊บค่ะ ปางกลับด้านไข่แล้วปางก็จะพับไข่ขึ้นเนาะค่ะเนาะพับขนมปังขึ้นค่ะพี่น้องค่ะเห็นบ่คะ ปางก็พับขนมปังขึ้น เป็นจั่งใดคะ เรียบร้อยค่ะ เอาไปเสิร์ฟให้น้องณลินเลยค่ะปางเปิดพัดลมค่ะเสียงดัง ไข่แซนด์วิชอาหารเช้าน้องณลินก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะปางก็จะเอาออกจาก เตาเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปางก็จะเอาออกจากเตา เนี่ย เป็นอย่างไรค่ะปางก็จะ ตัดครึ่งนี้เนาะค่ะนะ ตัดมือเดียวอีกมือหนึ่งจับร่องค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะข้างในก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยค่ะข้างในก็จะมีชีสมีชีสกับไข่เยิ้มๆอย่างนี้เนาะค่ะนะเห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะเรียบร้อยเสิร์ฟได้เสิร์ฟได้ ชีสเยิ้มเลยทีเดียว เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ ตัดแล้วข้างในไข่แซนด์วิชก็จะเป็นจังซี่ค่ะพี่น้อง ชีสเยิ้มน่ากินเลยทีเดียว มาค่ะปางจะเอาไปเสิร์ฟน้องณลินแล้วค่ะ shrimp cocktail ค่ะพี่น้องค่ะ
You have
กุ้ง
shrimp cocktail.
Shrimp cocktail เห็นไหมเดี๋ยวอืมเนี่ยค่ะ มีแครกเกอร์แล้วก็มีชีสเนาะค่ะเนาะเห็นบ่ คะ
Cheddar cheese.
Cheddar cheese snack ค่ะ อันนี้ appetizer snack ปางก็ได้เฮ็ดข้าวผัดไว้เนาะค่ะเนาะเห็นบ่คะพี่น้อง แล้วก็แกงเขียวหวานเนื้อ เตรียมงานวันเกิดให้พ่อปู่เนาะค่ะเนาะปางก็หั่นมะเขือไว้ถ้าใส่อ่ำแช่น้ำเกลือกว่าจะมาถึงนี่ก็ในดำปิดปีค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะในดำปิดปีเนี่ยเนาะค่ะเนาะแกงเขียวหวานเนื้อค่ะ ปางก็ได้เตรียมไว้เนาะค่ะเนาะแกงเขียวหวานเนื้อก็ยังทันได้ใส่มะเขือลงไปดอกค่ะ ยังทันได้ใส่มะเขือ ยังทันได้ใส่อ่าใบโหระพาเนาะค่ะเนาะเอาไว้ก็จะกินก็จะอุ่นขึ้นแล้วก็จะเอาพวกผักพวกหยังลงเตรียมเสิร์ฟค่ะพี่น้องเห็นบ่เขียวน่าทานบ่ไปไปกินเลยเนื้อทอดค่ะเริ่มเหลืองจะได้ที่แล้วพี่น้องค่ะ เนื้อทอดหรือเนื้อย่างเนาะค่ะหมูบ่แม่นหมูบ่แม่นเนื้อบ่แม่นเนื้อค่ะพี่น้องค่ะเว้าผิด หมูทอดหมูทอดหมูหรือหมูย่างเนาะค่ะเนาะแบบใส่น้ำมันหน่อยๆเอามันหมูในกระทะออกมาแบบนี้มันหมูในเนื้อหมูหยดออกมาประมาณเหลืองได้ที่แล้วพี่น้องค่ะ ขอทอดไปอีกแป๊บหนึ่งเอาเหลืองอีกหน่อยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปตำถั่วกินกันเลยจ้าเรียบร้อยค่ะพี่น้องมาแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องเบิ่งเอาตาแซ่บบ่พี่น้องค่ะปะนั่งกินข้าวแลงนะเอ้ยนั่งข้าวเที่ยงนำกันค่ะพี่น้องปะย่างอกไก่เนาะค่ะเนาะปางก็ใส่พริกนี่ค่ะพริกอ่าซอสอบย่างไก่นี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องค่ะมัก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 เนี่ยค่ะมักมักแล้วก็จะย่างเฮ็ดไก่สลัดอาหารมื้อแลงนี่เนาะค่ะเนาะทิ้งไว้จักอ่าชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงทิ้งไว้โดนๆแห้งแซ่บค่ะเดี๋ยวปางก็จะเก็บไว้ถ้าย่างมื้อแลงเนาะค่ะเนาะกระทะร้อนแล้วเนาะค่ะเนาะปางก็จะย่างอกไก่เนาะค่ะเนาะปางจะเฮ็ดอกไก่สลัดนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปางจะย่างอกไก่เฮ็ดอ่าซีซ่าสลัดแลงนี้เนาะค่ะเนาะกับข้าวแลงนี่กับอาหารสองสามอย่างเมนูนำกันเนาะค่ะพี่น้องจ้าเนี่ยค่ะย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ้าเดือดได้ที่เลยค่ะพี่น้องค่ะชวดสวดสวดสวดเลยค่ะเพื่อนคะไก่ของแม่บ้านก็ได้เวลากลับด้านแล้วเนาะค่ะเนาะได้เป็นจังไดเนาะเป็นจังไดได้โอ้ยไก่นี่ค่ะเห็นบ่คะข้างหนึ่งปางจะย่างประมาณห้านาทีถึงแปดนาทีเนาะค่ะเนาะย่างโดนเดี๋ยวไก่มันจะแข็งเนี่ยมันจะหยาบเนาะค่ะเนาะนะคะปางก็จะย่างไปเรื่อยๆจนมันสุกเนาะค่ะเนาะอีกบ่โดนก็สุกแล้วค่ะฟังเสียงกระทะเดือดสวดสวดสวดเลยพี่น้องเห็นบ่อกไก่ย่างกะสุกแล้วเนาะค่ะเนาะอกไก่ย่างในกระทะเนาะค่ะพี่น้องค่ะอ่าสลัดปางก็เฮ็ดแล้วแหละเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวปางก็จะหั่นอกไก่ที่นี่เนาะค่ะเนาะหั่นอกไก่แป๊บเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะปะตามแม่บ้านหั่นอกไก่นำกันเนาะค่ะเนาะร้อนๆเลยค่ะมาจ้าเพื่อนๆจ้าปางก็จะหั่นเนาะค่ะเนาะหั่นอกไก่เนี่ยค่ะปางก็จะหั่นประมาณเนี่ยค่ะพี่น้องค่ะอกไก่โอ้ยหอมๆค่ะพี่น้องค่ะคือบ่พี่น้องค่ะคือบ่คือบ่อาหารแลง chicken Caesar salad ค่ะพี่น้องค่ะง่ายๆสไตล์แม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เรียบร้อยค่ะบ่ต้องจัดยากเดี๋ยวก็เสิร์ฟกินเนาะค่ะเนาะเรียบร้อยค่ะปางก็ได้ เนี่ยค่ะพี่น้องค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย หอมหอมค่ะพี่น้องค่ะ อืมแม่บ้านก็ขอโตไปนั่งกินข้าวแลงก่อนเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ เป็นจังไดค่ะพี่น้องไปขอโตไปนั่งกินข้าวก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวปางจะเอิ้นนะเอิ้นพ่อบ้าน เอิ้นน้องณลินเข้ามากินข้าวแลงเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า
I got.